ชื่อวินเซนต์เอแบล็กวงเล็บทูเป็นชาวอเมริกันอายุหกสบหนึ่งปีผมได้เข้าวัดมาปฏิบัติธรรมที่สูอปฏิบัติธรรมเวอร์จิเนียประเทศสหรัฐอเมริกาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วผมชอบนั่งสมาธิและศึกษาพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ําและคุณยาจารย์มหารัตนะอุบาสิกาจารย์ขนนุกยุงซึ่งผมสนใจมากแล้วก็อยากศึกษาแนวทางปฏิบัติเหมือนอย่างท่านแม้จะมีภารกิจมากแต่ผมก็พยายามหาเวลามาปฏิบัติธทมโดยเฉพาะในช่วงถ่ายทอดเสียงเวลาธรรมกายวันอาทิตย์อยู่เป็นประจำ ซึ่งตรงกับเวลาท้องถิ่นคือวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มโดยเฉพาะยางยิ่งวันบูชาข้าวพระจะไม่ขาดเลยโอ้บูชาข้าวพระไม่เคยขาดเลยนะ<า>ผมนะ่ได้มาช่วยกวาดเก็บใบไม้ในฤดูใบไม้ร่วงและในฤดูหนาวหิมะลงหนักก็จะมาสูนโอ้ดีจัง<า>เพื่อเอาอาหารและของจำเป็นที่ต้องใช้ในยามนั้น มาถวายพระแล้วก็เป็นเจ้าภาพพัตาหารพระทุกวันศุกร์ด้วยครับ<า>บุญใหญ่ๆที่ผมได้ทำได้แก่บุญกระถินปีสี่ห้าบุญสร้างพระถวายพระสังฆาธิการกรมทั้งเป็นประธานทอดพระป่าสัมมคีบุญหล่อทองรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปูสร้างสูงปฏิบัติธรรมโบจินเนียและกระถินสี่หกผมมีปัญหาสุขภาพคือ เป็นโรคปวดหลังทำให้นั่งนานๆนนไม่ค่อยจะได้บางครั้งพระอาจารย์ก็จะชวนยืนคุยแทนเมื่อท่านเห็นผมปวดหลังมากๆคุณพ่อของผมชื่อวินเซนต์เอแบ็กคุณพ่อเกิดที่รัฐเพนซินเวียราพอจบการศึกษาก็ได้เข้ารับราชการทหารสังกัดกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ปกติแล้วคุณพ่อเป็นคนใจดีขี้อายไม่ชอบความรุนแรงหรือรังแกใครในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองคุณพ่อเป็นทหารซึ่งขับเครื่องบินบีสิเจของฝ่ายสัมพันธมิตรไปทิ้งกระเบิดในประเทศฝ่ายอักษะไปบริจาคระเบิดที่นั่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองสงบแล้ว คุณพ่อก็ไเด้ก,กลับมาเป็นครูอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์แล้วกลับมาประจำการในกองทัพอากาศอีกครั้งซึ่งในปี2,511พุทธศักราช2511การเกษียณเพียงหนึ่งปีคุณพ่อล้มป่วยด้วยโรคอามาัมพฤึ์และตาบอดเพราะสมองส่วนด้านหลังตานั้นไม่ได้ทำงานรู้สึกตัวเพียงบางส่วนต่อมาแม้อาการดีขึ้นบ้าง แต่คุณพ่อก็ไม่ได้รับอนุญาตให้บินอีกเลยหลังกเกษียณคุณพ่อก็กลับมาเป็นครูสอนกนิสาสต์ตรต่ออีกยี่ส oh. ิบปีขนาดมองไม่ค่อยชัดนี่ยลยจะมาเป็นคุณครูสอนกนิสาต์ตร่ออีกยี่สิบปีจนถึงปีสอง2ัห้าร้ยสามสสองหลังจากนั้นสภาพจิตใจคุณพ่อได้ถดถอยลงตามลำดับ,บจนต้องเข้ารับการบาบัดที่สถาบันรักษาสุขภาพ oh. ตั้งแต่ปี พุทธศักราช2 5 3 6เป็นต้นมาและคุณพ่อก็จำใครไม่ได้และแทบไปพูดกับใครเลยได้แต่น,นอนอย่างเดียวในช่วงที่ผมเองยังเด็กอยู่นั้นเคยเห็นคุณพ่อดื่มเหล้าสกอ็อตหรือเบียร์เป็นครั้งคราวและต่อมาเมื่อน,น้องชายของผมเสียชีวิตเมื่อปี2517คุณพ่อก็ดื่มมากขึ้นกร,ราก็ไม่สนใจที่จะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ที่สาเพียงคนเดียวของคุณพ่อผมคือคุณป้ามีนาว่า Black แมสอินคัพคุณป้าได้เข้าทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ในกองทัพบ,บกของรัฐแมริแลนด์ซึ่งเป็นรัฐที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกทั้งคุณป้าและคุณพ่อสมัยเป็นนักเรียนก็เป็นนักเรียนระดับเกรด A แต่ได้รับการเลื่อนชั้นจากการเรียนข้ามเกรดหไปเลย คุณป้าเป็นคนใจบุญและชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เป็นประจำปกติคุณป้าะเป็นคนที่มีสุขภาพดีแต่ตอนนี้คุณป้าป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมและเดินไม่ได้คุณป้าไม่เคยสูบบุหรี่หรือดื่มเหล้าเลยผมเองมีความรักและผูกพันกับคุณป้ามากยิ่งกว่าคุณแม่ผมทสี่อีกผมไปเยี่ยมคุณป้าอยู่เป็นประจำคุณป้ามักจะพูดอยู่เรื่อยว่าอยากตาย ซึงทำให้ผมไม่สบายใจเลยปีสองห้าสี่สามคุณป้าได้ย้ายกับไปอยู่ที่สถานพักฟื้นคนชราจนกระทั่งปัจจุบันนี้คุณป้ายังจำผมได้บา้างโดยจะเข้าใจว่าผมคือคุณพ่อของผมเพราะท่านอายุเก้าสิบกว่าแล้วเหรอนี้ยังอยู่นะค,ค,คุณพ่อก็แปดสิบกว่าคุณแม่ของผมชื่อ,อรุษเอเวลินแบล็ก เกิดปีสองสี่หสองทางใต้ของอเมริกาซึ่งเป็นสังคมที่มีความยิ่งถือตัวและมีอคติต่อชาวเอเชียหรือใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่คนผิวขาวหรือคริสเตียนคุณแม่เป็นคนสวยชอบเที่ยวเตรและดื่มเบียร์เป็นประจำจนกระทั่งเป็นโลคพิษสุราเรื้อลังเป็นไงสุราไม่ลายดีไหม ไม่ดีนี่เห็นไหมเรือลังเลยแต่ละกดระิงเพื่อข่าวสังคมนะข้าก็ติดมักจะร้องไห้แล้วมีอารมณ์ขุนัวอยู่บ่อยๆแม่เข้ากับมู่ญาติไม่ค่อยจะได้เพราะแม่นะ่ะมักจะโมโหกระทั่งเคยไล่แขกออกจากบ้านก็มีผมเองก็ไม่ค่อยจะชอบท่านเท่าไหร่หรอกไม่ค่อยจะได้ใกล้ชิดกับท่าน ว่าตอนผมยังเด็กผมต้องคิดอยู่เสมอว่าอยากโตวไวๆไวจะได้ออกจากบ้านไปจากแม่สทัที but แต่ในช่วงบ้านปลายชีวิตคุณแม่ได้เริ่มมีความสนใจพระพุทธศาสนา oh. เริ่มเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมและการเกิดใหม่แม่เริ่มสแสวงหาบางสิ่งบางอย่างนอกเหนือจากความรู้ในศาสนาคริสต เห็นไหมหาความรู้เพิ่มเติมซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะและไม่ควรจะมีเส้นหลบฟงให้กับตัวของเราเองว่าเราเกิดในครอบครัวนี้ที่มีความเชื่ออย่างนี้แล้วว่าหมดสิทธิ์ที่จะไปศึกษาความรู้เรื่องราวของชีวิตเพิ่มเติมหรือเรื่องราวความจริงของชีวิตเราควรจะต้องตัดเส้นหลบฟงออกแล้วก็ออกไปเลย เราไม่ได้อยู่ในคอกเพราะนั้นที่เข้าใช้คำว่านอกคอกถูกค,คือเป็นคนที่มีความคิดที่กว้างไกลใช่ไหมจ๊ะปีพุทธศักราช2535คุณแม่ได้รับการผ่าตัดบายพาสเสลือดหัวใจซึ่งท่านหวังว่าหลังจากผ่าตัดแล้วร่างกายจะแข็งแรงขึ้นจะได้ดูแลคุณพ่อผู้ที่มีปัญหาทางสมองได้เป็นอย่างดี แต่ถ้ว่าหลังการผ่าตัดคุณแม่ก็กลับไม่ได้สติอีกเลยแล้วก็ต่อมาก็เสียชีวิตอพอมาศึกษาได้ช่วงสั้นๆในบ้านปลายกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่ใครยังแข็งแรงอยู่รีบศึกษาเนะอะต้องชายขงผมชื่อเชสเตอร์แบล็กเกิดปีพุทธศักราช2491และเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเมื่ออายุเพียง26ปี ซึ่งอยู่ในช่วงเยาวะที่กาลังจะเรียนจบจากมาหาวิทยาลัยทางการแพทย์น้องอยากเป็นแพทย์เพราะจะได้ช่วยเหลือคนอยากจนไม่ได้คิดว่าจะรวยรน้องชาไม่ชอบดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่คำถามของผมก็คือทำไมคุณพ่อและคุณป้าจึงป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมในวัยชารทาทั้งทั้งที่คุณพ่อและคุณป้าของผมล้วน และแต่เคยมีความรู้ความสามารถได้ได้านคณิตศาสตร์ย้วว่าแต่คณิตศาสตร์เลยาศาสตร์อะไรกันแล้วแต่เนี่ยมีสิทธิ์สมองเสื่อมเลยทั้งนั้นเลยแล้วผมจะช่วยทางนั้นสอยห,หาได้อย่างไรบ้างครับการที่คุณพ่อของผมทำหน้าที่เป็นทาหารเพื่อประเทศชาติได้ขับเครื่องบินไปทิ้งระเบิดในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองจะส่งผลในคุณพ่อของผมเป็นอย่างไรในอนาคตและมีบุญใดที่จะแก้ไขกรรมนี้ได้ครับ ทำไมผมจึงรู้สึกอบอุ่นและรักคุณป้ามิเนว่ามากซึ่งตรงข้ายของคุณแม่ของผมซึ่งแทบจะไม่ค่อยได้พูดกันเลยทำไมผมยังมีความรู้สึกเช่นนั้นกับคุณป้าและคุณแม่ทำไมคุณแม่ของผมจึงเป็นคนขี้โมโหมักโกรธตลอดชีวิตของท่านทำไมน้องชายต้องมาเสียชีวิตในวัยยังหนุ่มทั้งทั้งที่น้องคนนี้เป็นคนดีมากเป็นใจปรพรถนาที่จะช่วยผู้อื่นเห็นไหมคำถามอย่างนี้เนี่ยมีอยู่ทุกครอบครัวเลยเชื่อไหม มันหาคําตอบที่ไหนไม่ได้และถ้าไปหาแพทย์แพทย์ก็จะตอบอย่างหนึ่งถ้าไปหาเพื่อนเพื่อนก็ตอบอีกอย่างถ้าไปหาผีผีก็ตอบอีกเรื่องมันก็ไปกันคนละทีศคนละทางเนี่ยถ้าไปหาพระก็อีกอย่างหนึ่งแล้วแต่จะผีจะพระจะเพื่อนจะแพทย์หรือจะพวกอะไรกันแล้วแต่ทั้งคุณแม่และน้องชายอยู่ในภพภูมิไหน นี่ไม่มีสถาบันไหน,นตอบได้หน่อยจากพุทธศาสนา,นาเอาไปเทียอาไปถามดูเถอะลองดูก็ได้ยรับบุญที่พระบุทธทิไปให้ได้หรือไม่แล้วตอนนี้พวกเขาต้องการบุญอะไรมากที่สุดครับเพราะว่าถูกแนะนําว่าตายแล้วไปสวรรค์เนี่ยไม่ว่าทําอะไรก็แล้วแต่จงกินจงดื่มจงเที่ยวจงเล่นการพนันเมื่อไปสวรรค์แล้วจะเหลือที่นั่งไว้สําหรับ ให้ขึ้นมาเล่นการมรรนันด้วยกันไอจะเหลือที่ไว้ให้อยูหนึ่งที่นั่งเพื่อจะได้มาเล่นการมรนันต่อมีความคิดอย่างนี้นะนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นทำไไมผมยังไปโรคปวดหลังและทำอย่างไรยังอยหายทำให้ผมยึงรู้สึกผูกพันกับหมู่คณะวัดปรมกายมากผมรู้สึกรับเรื่องราวต่างๆท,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 ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับคำสอนธรรมะได้มาก เพร่องกิจกรรมทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้เป็นชาวพุทธไม่ได้เป็นคนไทยผมจะต้องทําหน้าที่อย่างไรต่อไปครับอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นพุทธได้ใจไม่ใช่พุทธในทะเบียนพุทธในทะเบียนยยเนี่ยเยอะไม่ค่อยรู้เรื่องนี้หรอกนี่เป็นพุทธด้ใจไม่ใช่พุทธในทะเบียนเห็นไ,ไหมทําไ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 มทั้งนั้นเลยทำไมทำไมเห็นไ,ไ,ไ,ไหม,ไมนี่แหละต้องฝันในฝัน ตั้งหลับตาแล้วก็ฝันไปเป็นโตเป็นตะแล้วก็เอามาเมากันสู่การฟังคุยนั่นคุยนี่พอเพลินให้สบายอกสบายใจก่อนนั่งธรรมะเพราะนี่คือคอนเซปต์ของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเพราะนั้นจะไปเอาเรื่องเอาราวอะไรแต่ถ้าหากว่าพอมีคติทำบ้างเป็นข้อคิดสกิดใจก็เอาไว้ติดขาติดแข้ง ตอกางตัวนี้ใส่บาแปรขามกันนะจ๊ะพเพราะนี่ก็ฟังพอเพลิน,เพล,นเพลินไหมเพลินคุณพ่อป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมเป็นอัมพษ์และดวงตากระแทบจะมองไม่เห็นเพราะกรรมปัจจุบันและกรรมในอดีตกรรมปัจจุบันก็คือ การที่คุณพ่อออกรบแล้วก็ทำให้คนเสียชีวิตพิการบาดเจ็บก็มีพัดพลากันก็มีเพราะท่านเป็นทาหารแม้ต้องทำตามคำสั่งก็ตามมันก็มีผลทั้งสิ้นนั่นแหละมีผลนะลูกนะมันมีผล แลกกับกรรมผิดศีลมุสาในอดีตชาติข้อที่สนะี่เนี่จก็เรื่องคำพูดเรื่องก็มีอยู่ว่าในชาตินั้นท่านมีอาชีพค้าขายขายของแบบพ่อค้านะหลายๆอย่างทำให้ท่านต้องโกหกบ่อย oh. เช่นเวลาคนมาซื้อของ ของไม่มีราคาก็บอกว่ามีอะไรอย่างเนี้ยต้นทุนต่ำา็็บอกว่าต้นทุนสูงหรือของไม่ค่อยมีค่ามาก็บอกโอ้ค่ามากแล้วก็บางทีก็อ้างว่ามีคนโน้นคนนี้สนใจจะซื้อแต่ไม่ยอมขายเพราะให้ราคายังไม่ถูกใจทั้งๆท,ที่ไม่มีใครมาซื้อเลย คือมีนิยายอะไรต่างๆที่จะทำให้ของดูมีราคาสูงๆนี่นี้เขาเรียกว่ามุสาคือไม่จริงบอกว่าจริงไม่ใช่บอกว่าใช่แต่ถ้าไม่บอกนี่ไม่ได้โกหกนะบางคนไม่เข้าใจผิดว่าโอ้เราไม่ได้บอกคือโกหกไม่ใช่ไม่ได้บอกทั้งหาก แต่ถ้าบอกของยหญ่หนึ่งยัง,ยงแมาบอกว่าเป็นเสืออะไรเงี้ยแต่ว่าตัวมันเล็กกว่าเขาเรียกลูกเสืออะไรเงี้ยอันละม่หน้าตาอย่างเงี้ยมงพันใหม่อะไรเงี้ยเขามีทางออกอเงี้ยมันพันใหม่เ <c oughs> นี่ยโอโ้โหเมื่อวานนี้นะมีคนก็ยาเจมีมาซื้อลูกเสือตัวนี้นะ <c oughs> ให้ราคาทั้งล้านเหรียญ <c oughs> แต่เอายู่มาแล้วเนี่ยให้ลดลงเหลือเก้าแสนเหรียญ ทั้งนั้นไม่มีใครมาซื้อเลยแล้แม่ตัวนี้จริงๆราคาแค่หมื่นเหรียญสมมติคุณป้าก็เคยเกิดเป็นพี่สาวในชาตินั้นแหละก็เป็นพี่สาวของพ่อแหละตอนที่พ่อเป็นพ่อค้าเนี่ยและชาตินี้ก็มาเป็นพี่สาวอีกชาตินั้นก็ช่วยกันขายของทั้งสองคนมีความชำนาญในการคิดตัวเลขมากแค่เดียวเรื่องคณิตศาสตร์ในเรื่องตัวเลขแก่ง คิดเรื่องราคาของต้นทุนกำไรนะไรเก่งมากแล้วก็ขายของเก่งแต่เวลาขายของก็ต้องมูสาเหมือนกันของถูกเขาบอกว่าแพงของไม่ดีก็บอกว่าดีของมาจากที่ไกลๆก็บอกว่ามาจากที่ไกลทำในเมืองไทยก็บอกว่าทำอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยไทยแลนด์เม็ดอิตาเลียนเม็ดนี้ <laughs> made, made in, รือชาตินั้นเม็ดที่จริงก็ต้องเม็ดอินใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบอกเป็นโค้ดอะไรล่ะฉาินั้นเม็ดแต่ทำลีไทยอยู่นี่นี่สมมติสมมติฟังเป็นต้นทำอย่างนี้น่ยเป็นประจำเลยถูกบอกแพงกำไรบอกขาดทุนไม่ดีบอกว่าดีของใกล้ก็บอกมาจากที่ไกลกรรมนี้ก็เลยทำให้มาเป็นโรคสมองเสื่อม เพราะเศษคำมุสานั่นเองเห็นไหมเราจะเห็นว่าหลากหลายมาทางสุราเมรัยก็มีมาทางมุสาก็มีมาจากหลายหลายทางทีเดียวถ้าใกล้จะละโลกคือก็ถามมาแล้วคุณพ่อเป็นอาหารอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแล้วอนาคตจะเป็นยังไงก็ต้องมาดูหลักวิชาละถ้าใกล้จะละโลกใจผ่องใสหรือเศร้าหมองขึ้นอยู่กับกรรมนิมิต คือภาพบุญหรือบาปมาปรากฏให้เห็นในตอนนั้นถ้าภาพบุญมาปรากฏให้เห็นใจก็จะใสตายก็ไปดีถ้าภาพบาปมาให้เห็นใจก็หมองตายก็ไปไม่ดีนี่หลักวิชาเป็นอย่างนี้ตอนนี้ท่านยังไม่ตายเนะี่ยต้องไปดูตอนนั้นก่อนตอนนั้นลูกก็จะต้องทําบุญให้มากมาแล้วะอธิษฐานไปให้ท่านเรื่อยๆบุญก็จะได้ช่องช่วยซึ่งตอนนี้ท่านรับรู้อะไรไม่ได้เนี่ย ในตอนใกล้จะละโลกภาพบุญก็จะได้ไปปรากฏให้ท่านได้เห็นใจท่านก็จะได้ใส่และก็ไปดีหรือถ้าเกิดระวันหมองบุญนี้ก็ไปคอยอยู่ในยมโลกก็จะช่วยประคองให้ท่านเนี่ยไม่ต้องไปมาหาตรกเพราะตอนนี้กายมนุษย์ท่านรับรู้อะไรได้ยากเนื่องจากโรคสมองเสื่อมแต่ลูกก็ยังต้องทําบุญไปเรื่อยๆอธิษฐานจิตไปบุญจะได้ช่องสักจังหวะหนึ่ง แล้วก็จะพลิกผันขึ้นมาเลยที่ลูกรู้สึกรักคุณป้าและรู้สึกอบอุ่นเพราะในปัจจุบันนี้เนะี่ยคุณป้านะเป็นคนใจดีจิตใจงามพูดก็เพราะจึงน่าเข้าใกล้แล้วก็เลยมีความผูกพันกับท่านแต่ส่วนคุณแม่เนะ่ยท่านดูท่านพูดไปเพราะลูกจึงไม่อยากเข้าใกล้ท่าน อีประการหนึ่งในอดีตลูกก็เคยเกิดเป็นลูกของคุณป้ามาหลายชาติจ้า oh. มันก็มีความผูกพันทั้งอดีตและกันในปัจจุบัน <Okay. S 1> ปัจจุบันท่านเป็นคนดีหน้าเขาไกลที่คุณแม่เนะี่ยมีนิสัยมักกรธโดขี่โมโหง่ายดุน่ะเพราะท่านติดนิสัยเก่ามาจากในอดีต <Okay. S 1> ก่อนที่ท่านมาเกิดเป็นมนุษย์ <Okay. S 1> ท่านเคยเกิดเป็น นางหน้าแต่ไม่ใช่นางหน้าพระขนงเนอมาาวิกาเนะนี่ยนางหน้าพยญาหน้าผู้หญิงเนี่ยพันธิดุหน้าผู้หญิงกับหน้าผู้ชายไม่เหมือนกันนะเวลาคู่กันอยู่เนี่ย ไม่เหมือนกันนะพันนีดุและมักโกรธแล้วก่อนที่จะมาเป็นนาคเนะี่ยท่านก็นเคยเกิดเป็นผู้หญิงสวยแต่ดุสวยแต่เจ็บดุคือดูห่างๆสวยแต่พอเข้าใกล้ดุเจ็บทีเดียวแหละเพราะดุนี่แหละตายแล้วเลยเกิดเป็นนาค มักโกรธขี้โมโหไหน,ไหนใครใครเป็นงี้มัง่งลืมไปแล้วที่เกิดมาสวยเพราะมีอยู่ชาติหนึ่งท่านเกิดเป็นผู้หญิงได้เอาดอกไม้นี่แหละไปไหว้พระเจดีย์ในพระพุทธศาสนา ท่านเคยเกิดเป็นชาพุทธในทะเบียนแต่ไม่ใช่เป็นพุทธในใจเหมือนชาพุทธเราปัจจุบันนี่แหละแต่ก็ดอกไม้เนีไปไหว้พระเจ,จดีแต่ก็ไม่ได้อธิษฐานอะไรนะเ,เห็นเขาไหว้ก็ไหว้ตามเขาเล้วก็เอาดอกไม้ไปวางไว้แล้วก็ไหว้ก็ไม่ได้อธิษฐานอะไรแค่นี้เ,เห็นไหม เมื่อไม่ได้อธิษฐานลออ้อมอกชาตินี้จริงไม่ได้เกิดในโลกเราพุทธศาสนาแต่บุญที่ทำเอาไว้มันก็มีบุญนะเห็นไหมทุกอย่างมีวิบากนะั่นก็มีเชื้อสายในบ้านปลาจริงสนใจพระพุทธศาสนาเห็นไหมยังพอมีเชื้อสายคแค่นี้เพราะนั้นถ้าว่ายและอธิษฐานไม่ต้องแรงกันแล้วนี้ตายแล้วก็กลับไปเป็นนางนาคอีกเหมือนเดิม เพราะมักโกลธที่จริงเนี่ยท่านดื่มมากนะนะควรจะไปมาหานรกนะแต่กรรมสุราเนี่ยยังไม่ส่งผลนะเห็นไหมเรื่องกรรมเนี่ยมันซับซ้อนนะเพราะนะบุญที่เอาดอกไม้ไปบูชาเจดีย์อย่างคุ้มอยู่เห็นไหมไหว้พระเจดีย์เนี่ยไม่ธรรมดา บางทีพระเจเดีย์บรรจุอยู่องค์เดียวกันนั่นเองถ้าบรรจุเป็นล้านองค์นี่<อ>ไม่ต้องแรงกันแล้วนี่ <building. S 2> นนบุญน,นี้ยังคุ้มอยู่กรรมสุราย,ยังไม่ส่งผลคือเจาะเข้ามาไม่ถึงเพราะบุญนันนี้หุ้มไว้เจาะเข้าไม่ถึงเข้าใจว่า ued, จ๊ะได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้จึงมีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม คือมีวิมานที่มีรัศมีสว่างขึ้นสวยขึ้นกว่าเดิมมีสมบัติทิพมากขึ้นตอนนี้ก็ต้องการทุกบุญที่ลูกทำและอุทิศไปให้โดยเฉพาะบุญกระถินสี่หกแจ้น้องชายตายอายุ26ปีด้วยโรคหัวใจลรอกกรรมในอดีตน้องชายเกิดเป็นทาหารและก็ฆ่าคนอาไว้มากตอนวัยหนุ่ม กรรมตามทันคือมาตามมาทันพอดีเลยก็เลยมาตัดหลอนทำให้เสียชีวิตไห็นไหมทันตอนไหนแล้วกับทันทีเลยไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตามตายแล้วก็วนเวียนอยู่ที่บ้านระยะหนึ่งแล้วกรรมก็ทำห้เจ้าหน้าที่ชี้ให้ไปเกิดเป็นมนุษย์ตอนนี้เกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ชายแล้วอยู่ในวัยเกือบจะยี่สิบแล้วจ้ะยังรับบุญไม่ได้แต่ก็ให้ทำบุญมาเรื่อย สักวันบุงก็จะได้ช่องช่วยให้ดีขึ้นที่ลูกเป็นโรคปวดหลังกับเพราะกรรมนดีเคยเกิดเป็นเศรษฐีนี่เศรษฐีเก่านะแล้วก็เคียนตีทาตทำโทษทาตโดยใช้ไม้พลองไม้กระบองไม้พลองยาวคือจับทาตนอนคว่ำ แล้วก็ฟาดไปที่ข้างหลังของทาตะ<อ>ทำาขาหลังเดาะเจ็บปวดมากทีดเดียว<อ>ทุกทรมานมาก<อ>เพราะว่าทาตคนนั้นไปกมย<อ>ผลไม้ในไร่เอาไปขายแล้วเอาไปกินะอก็เลยโมโหโ<อ>ก็ให้ทําบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ทาตคนนั้นนะลุกนะ<อ>นักก็จะได้เบาเบาก็จะได้หายถ้าตายเราก็ไปดีแต่โอโลกนี้ หายยากเง้นนะแต่ก็อย่าเพิ่งไปวิตกกังวลทำบุญไปเรื่อยๆหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายตายก็จะไปดีทำไมถึงผูกพันกับหมู่คณะมากที่ผูกพันกับหมู่คณะเพราะเคยสร้างบรมีกับหมู่คณะมาหลายชาติโดยทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรชักชวนคนมาสร้างบรมีชาตินี้ก็จะต้องทำหน้าที่กัลยาณมิตร อย่างนี้ต่อไปอีกจ้านี่แหละเขาเรียกว่าเป็นพุทธใจไม่ใช่ในทะเบียน